เอ้ยดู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 ไปไล่เขาทำไมมิ่งดู ไล่ไก่ตั้งแต่หน่อยเนาะ เฮ้ยเป็นอะไรกับไก่ไปดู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  ไก่กระจอกก็แล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปไหน เอาเอาว้า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเตะมาถึง
เอ๊ะมันถึงยังไง
เออเอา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  สวัสดีค่ะ เอาต่างหน่อยยี่ใส่ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ นี่พ่อเปาสาดน้ำให้ พ่อเปาอาบน้ำให้ผมครับ
โอ้ยดูสิ
อ่าท่อประปาแตก
อาบน้ำเราไปเล่นกี่ตรงไม่เจ้าดีกว่าบ้าน
ก็สเต็ปผมเป็นแบบนั้นไงพ่อเปาไม่รู้หรือไม่ไม่รู้ไม่รู้หรอ
เออเขาเราวันนี้เอาไปผมอยู่ไรผมอยู่เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เออ
<laughs> เดี๋ยวผมลองอาบเองพ่อเปา เดี๋ยวผมลองอาบเองครับ
โอ้ย
อุ้ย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 ขาที่หาไหมอุ้ย อุ้ยไปใส่เนาะเฮ้ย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 เนาะคุณน่ะ
อาบน้ำยังไม่ทันถั่วอยู่ดังๆอยู่
ไปแล้วเด้อ
ใจเหรอวะใจ
ตามไก่ไปแล้วค่ะตอนนี้อุ้ยดู เฮ้ยเฮ้ยไก่ไก่ไก่ทั้งหลาย ไก่ทั้งหลายระวังตัวนั่น
ใจ
<laughs> ช่างหน่อยกำลังไป เล่น หางชี้นะคะดู หางชี้แล้วค่ะ
แม่ อาบน้ำมาเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ตัวดำนะคะตอนนี้มิ่งตัวดำหล่อมากเลยนะคะตอนนี้แต่อีก
เออ
อีก ต่อไปไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ <laughs> เฮ้ย
คักดีว่ะ เฮ้ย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  ไก่ระวังด้วยไก่ กลัวแต่ไก่อ่ะ เดี๋ยวเจียวก็เมียมาอาบน้ำนี่กัน
ไปแล้ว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  เจ้าไก่เจ้าไก่เจ้าไก่นี้เลยนะ <laughs> ดู
โอ้เนี่ยหนีวงแตกด้วยวะ
<laughs> ไก่วงแตกเลยโอ้ยขามหัวไปไล่ไก่ซะเนาะ
เออผิดอะไรทั้งหัว
ตั้งแต่เพิ่นได้จัก
เจ็ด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 อื้ออื้อ
ไปให้หมดเลย
เฮ้ยเบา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 
ไปให้หมดเลย อุ้ยไปแล้วคุณนะโอ้ มิ่ง
ถอยออกมา
ช้างน้อยป่วนนะคะ
มาพี่มาพี่
ไล่ไก่ตั้งแต่กี่วันเฮ้อพ่อเปา
โอ้ตั้งแต่น้อยๆมา แต่เริ่มเรียนได้แข็งแรง
ที่ว่าไล่ไก่เนาะเอาอีกแล้วอย่าคุณแม่อย่าคุณลูก เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
ลูกบอลให้ตีบ่ตี มาตีถังใส่อาหารโอ้ย
พ่อเปาบอกลูกบอลนี้เตะไม่เตะนะคะมาเตะมาเตะอะไรนะถาดรอง
ถังใส่อาหาร
ถาดรองใส่อาหารนะคะ
เอาลูกบอลตีไปทางไหนบ้างถอยมาถอยมา
พูนทางพุ่นแหละ
มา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 
ออกมาเด้อออกมาเด้อ
พี่ ออกมา
ไปขึ้นยังไงได้หันออกมาพี่ ไก่อยู่ทางพี่พี่แม่ไก่เต็มเลยพี่มิ่ง เบิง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  ฟาดดากจังป่าซะเนาะเบิงเบิงเบิง
มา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 นิ่งถอย
เบิง เออดูดูดูได้หญ้าเยอะเลยนะคะนี่โอ้ยพุ่นน่ะเสียไปใส่มิ่ง
ถอย ถอย โอ้ย
โอ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยไปแล้วไก่ไก่ เอ้ยดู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 ไปไล่เขาทำไมมิ่งดู ไล่ไก่ตั้งแต่หน่อยเนาะ เฮ้ยเป็นอะไรกับไก่ไปดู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  ไก่กระเจิงก็แล้วไปแล้วเปล่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปจาก เอาเอาโอ้ยดูโอ้ยเป็นยัง เออ เป็นอะไรมิ่ง
เรียนหางตัง มีการสไลด์โค้งเมื่อนี้
ดิโอ้
ไปสิเออสไลด์โค้งเนาะ
วิ่งยางแล้วเลยมิ่งอ่ะ
เป็นไหนช่วงเขาประกวดดีวะ
ส่งเข้าไปวิ่งเลย มีการวิ่งนี่แม่เจ๊จะส่งวิ่งเข้าไปเลยนะคะนี่
ช่วงเซเมื่อกี้มันเป็นย่านข่อยนี้นี้จากคนมา
อืม
มาพาไปเลยไกลไหม
ไปไหนไกลไหม
ไปเลยแต่น้องไกลโอ้ยทำบาปน้องเขา
โอ้โห
สู้บักไงไปเลยน้องเฮ้ยเฮ้ยนี่ที่บอล ไปไปหาเตะถังไหนหันเตะบอลเหนียว มา มาแล้ว กินนมเม็ดปุ๊บพลังไหลเลย เดี๋ยวให้กินก่อนนะ
น้ำเมนกับวิตามินซีบวกกันนะคะ
นี่ใส่หรอ เอาเบิดบอก
คูณไปเลยค่ะ
เอาสิเอา
ความป่วนนะคะ
บอลคูณแปด
โอ้โห ขอครับขอ
เอาเตะ เตะ
ขอกัน
เตะ เตะ
ป่วนนะ
เอามา
รางวัลรางวัลรางวัล
พี่มาเตะพี่มาจังพี่จังพี่ พี่มา นี่
คุณแม่ทั้งหอมหอมคุณแม่มิง
มา เตะ ลูกเตะเตะมา
เร็ววิ่งไปเตะเลยเร็ววิ่งไปเตะเร็ว
เกหายวงแตกไปนั่งไปเลยไปเลย
<laughs> พุ่นไก่มาอีกแล้วมิ่ง
เตะ เตะ เตะเออ
โอ้ยโอ้ยเตะมาถึง
โอ้ ยโอ้ย เอ๊ะมาถึงยังไง โอ้ย
เอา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 บักนัดบักนัดโอ้ยเนาะบักนัดเลยสิปิว
โอ้ย
โอ้ปิวแล้วล่ะบักนัดปิวถึงหัวแม่เจี๊ยบเลย
ปิวก่อนเอาเตะ เตะ เออ
โอ้โห
โอ้เตะเข้าไปในเงี้ยนพุ่นนะ
สุดยอดมากเลยนะคะ
ยิงไกลไม่เกี่ยววะระวังระวังระวังไว้ได้ไกล
<laughs> ตอนนี้เล็งไก่ไว้แล้วนะคะนี่
มุโจระวังไว้
<laughs>
ว้า
ถ้ายืนนี่ยิกดากจักบาทชะเนาะ
เฮ้ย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 ตามเราแล้วไปแล้วเฮ้ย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  เห็นไกลแล้วเด้อมานี่เห็นไกลแล้วเด้อ
ตามตามหล่อรถจังไดดูนะไก่ไก่ระวังนะไก่
ไก่บ้องแตกแล้ว
ไป
เออ
ไป ไปอีกแล้วเฮ้ยผมสิไล่ไก่จะซื้อพ่อ
เออเด็ดเด็ดเด็ดแน่ตัวนั้น โอ้ เพื่อเสียงขึ้น ออกไปจากบริเวณเฮ้
ดูดูเอาหนีหนีนะหนีนะหนีนะ
ยเฮ้ย
อ่า
ถอยถอยถอย
มาไปมาไป
โอ้ย
เฮ้ย
เออ ดูไหนไกลได้นี่ ถอยถอยถอย เออ ไปมาได้ทางนั้นนี่
คึกเลงนะดู ดู
ถอย
ตามไปไล่ไก่นะคะ
เฮ้ยเบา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 
สิมุดแล้วอ้ายทักอีกแล้ว
โอ้ยไปยางไปทางพุ่น ไกลเห็นไกลไปไหนเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป ไปหาเมียมามาเดี๋ยวก็เรียนอีกพี่
เมื่อกี้จักแลนอีหยังเนาะ
เออโคตรหันมาเมื่อกี้ มาพี่โอ้ย
<laughs>
เอ้ยกินน้ำกันนั่น กิน ตักน้ำมาไว้กินดำเบิดพุ่นกินแล้วก็ปากตรงพุ่น
แซ่บ
เบิ่งไทยยินกินยัง
ข้อแห้งครับ
ยังเสียปะ
โอ้ยอะไรจะเท่ขนาดนั้นมิ่ง
พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะถ้ายืนกินน้ำค่ะ
เท่มาก
ทำไมเจ้าอ้วนจังเลยเนี่ยฮึตอนคลอดใหม่ๆทำไมขาทำไมถึงเข้าเท่าตะเกียบมา
ขิ้งเนี่ยขวดมัน
ใช่ไหม
ลุยมาก
ขาแบบ แล้วก็
จับเบียก จับเบียกสองคนยกขึ้นเลยตอนออกมา
<laughs> ตัวเล็กๆเองเนาะโอ้โหไม่คิดว่าจะ
เฮ้ย
ทำไม ตัวขนาดนี้
ตัวไวมาก ตัวไวมากเลย
เพราะใครเพราะแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ
ช่วยกันเลี้ยงดู
ช่วยกันเลี้ยงน้องมิ่งนะคะ
ถ้าถ้าตากับยายพ่อเปาพ่ออ้วนแบบนี้เลี้ยงคงเลี้ยงไม่ไหวหรอก
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
กินเยอะมาก
<laughs> ใช่ไหม
กินเก่งมากเอาตักเป่าเบิ้งตักเป่า
เป่าเป่า
เป่าเบิ้งตักมาตักมาเป่า เตรียมพลังก่อน
ผมลืมแล้วครับผมเป่าเค้กไปแล้วผมก็ลืมละ เออเป่าเป่า
ตักเป่า ตัก เป่า
อู้อู้
โอ้ยยังออกเนาะบัดนี้
อู้ ทางขาแล้ว
ปล่อยว่ามันสิได้มาเก็บกู้ระเบิดดีบ่
<laughs>
หางยกสูงป่ะนี่
ใช่ไงเพราะว่าฉี่ไปแล้วไง อันนี้ก็จะ
เอาเงี้ยวอีก
โอ้ อึด้วย
เงี้ยว
เราเราจะไม่ถ่ายนะเพราะว่า
โอ้โหดังถูกด้วยว่ะ เอ๊ะอย่าไปดึงกินนิ่มแล้วกันนี่เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่า ทีละกินนิ่มแล้วกับพังเอ๊ะ เอามือออก กินนิ่มแล้วกับสิพัง โอ้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตอนนี้ผมก็ได้ ผมก็ได้ขับของดีออกแล้วนะครับ <laughs> สบายท้องมากเลยครับตอนนี้
พร้อมเรียน
โอ้โห
โอ้ย
ไก่ ไก่เจ้าเอ้ยไก่
ถอยถอยบ่เข้าไปบ่เข้าไป
ลองเพลงอย่างวะ
ต่อไม่ถอยถอย
นั่น
ต่อไม่
ไก่บอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันเด้อ
ใจเรียนเสียงในป่า
เออ
ไปถอย ไปทางพุ่นถอย
สร้างน้อยก็อยู่ส่วนสร้างน้อยไก่ก็อยู่ส่วนไก่อย่ามายุ่งกับฉันไก่ว่าจั่งซี้เห็นบ่ <laughs>
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมเอา ลากันแล้วครับผมสวัสดีครับก่อนวิ่งสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
ครับ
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 เออ